ก็ช่วงที่2ครับ
ครับ
ก็คงจะพูดเรื่องการเมืองเรื่องสภาปฏิรูป
ฮะ ครับก็
ก็มีการนินทากันเยอะนี่
ฮะ
หาว่าลกสปงลกสเปคอะไรมันก็ผู้รับเหมาบริษัทเลยอ่ะ
<laughs>
เมื่อทำถนนเลยอ่ะ
โอ้
มีล็อกสเปคบ้างบอกว่าไม่ประกาศชื่อ50คนบ้างบางต่างจังหวัดไม่ประกาศชื่อคนที่เข้ารอบ5คนบ้าง
ฮะ ฮะ
แต่ว่าจริงๆนะคุณเบิ้มไม่ประกาศชื่อก็รู้หมดแล้ว5 คนที่ได้ก็รู้หมดแล้วว่าได้ใครบ้างเพราะไอ้คนที่เลือกเนี่ยกรรมการที่เลือกไปบอกเฮ้ยผมเลือกคุณแล้วนะ
ครับ รู้ ครับ ฮะ ครับ
เฮ้ยคุณได้คุณได้บอกไอ้ประเภทไอ้ที่เลขากกต.บอกว่าไม่มีเป็นความลับ
อ๋อเหรอเหรอ ฮะ
ปิดซองและส่งให้คสช.เลือก5 คนเนี่ยไม่มีใครรู้ไม่จริงหรอก
ฮะ ครับ ถ้างั้นที่เขานินทาว่าล็อกสเปคเนี่ยมันก็มาจากคณะกรรมการสรรหาระดับจังหวัด ถูกไหมฮะแต่ว่า11ด้านเนี่ยที่คัดเหลือด้านละ50เนี่ย
ครับ
ก็คงจะรู้ยากมั้ง
ก็รู้แล้วก็มีบางคน
รู้แต่ว่า
ก็รู้ว่าเข้ารอบแล้ว
แต่รู้แต่ว่าน้อย
น้อย
จำนวนน้อย
ไอ้คนที่เขาเรียก inside
ครับ
ภาษาอังกฤษ inside แปลว่าวงในใช่ไหม
ฮะ
คนวงในเนี่ยรู้แล้วว่าผมติดผมถามหลายคนเป็นไง ได้ไหมอาจารย์ผม1 ใน 50เนี่ยรู้แล้วในบางจังหวัดเนี่ยผมถามรู้ได้ไงว่าคุณได้อ่ะ กกต.มาไอ้คนที่คัดเลือกกรรมการมาบอก
อ๋อ
ผมเลือกคุณแล้วคุณได้คุณได้ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้สังคมความลับมันมีคือถ้าเกิน1คนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิน1คนเนี่ยไม่มีรั่วแน่นอน
ความลับมันไม่มีในโลกนะ
เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องสภาปฏิรูป
ครับ
วันนี้ก็คอลัมนิสต์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็พอสมควร
ในสำนักข่าวหัวเขียว
ใช่ไหม นะ
นะฮะ แม่ลูกจันทร์
แม่ลูกจันทร์ครับ
ไทยรัฐนะฮะหน้าหนึ่งแล้วก็พลิกมาอ่านหน้าสอง
ฮะ
แม่ลูกจันทร์นี่ผมชอบอ่านในสมัยเรียนหนังสือ
ครับ แม่ลูกจันทร์เนี่ยนะ
แม่ลูกจันทร์นะก็มีลีลาแบบคือ
อ๋อ
ปวดตับอ่ะ
ปวดตับเลยใช่ไหม
เขียนดีใช้คำพูดดีใช้อะไรต่อมีอะไรดีจนมาอยู่ไทยรัฐรู้จักบอกอ๋อนี่เหรอ พี่นี่เหรอแม่ลูกจันทร์บอกคือลีลากับคนนี่แตกต่างกันนะ
ฮะ
หน้ามือไปหลังมือนะ
ล่ะ
ฮะ นิสัยใจคอ
นี่ในสายใจคอกับสไตล์การเขียนเนี่ย
สไตล์การเขียนหน้ามือไปหลังมือ
หน้ามือเลยโอ้โห
ครับ เพราะ ปกติเนี่ยจะไม่ค่อยพูดแต่ลีลาการเขียนเหมือนคนพูดแบบคุณชอบพูดอ่ะ
ครับ
ลีลา
อันนี้สองบุคลิกเหมือนกันนี่
สองบุคลิก
ไบโพล่าอะไรเปล่าเนี่ยไม่ใช่อันอ๋อนี่แค่สองบุคลิก
เอาไป สองบุคลิก
สองอารมณ์
ฮะ
สองบุคลิก
แม่ลูกจันทร์ก็เขียนถึงการ คัดเลือกนะฮะสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ250คนซึ่งวันนี้ต้องเสนอให้กับพลเอกประยุทธ์แล้วแหละ
ครับ ครับ
นะฮะหัวหน้าคสช.ซึ่งจะต้องเลือกไม่เกี่ยวกับ14อรหันต์ซึ่งก็มีคำสั่งยกเลิกไปแล้วนะฮะ
อืม
แม่ลูกจันทร์บอกว่าบัญชีรอบแรกเนี่ย930 235 คน
ครับ
นะฮะก็ปิดซองลับที่สุดส่งให้คสช.ไปร่อนตะแกรงนี่ไงภาษาไงร่อนตะแกรง
อืม
นะครับร่อนให้เหลือ250 คนนะฮะ
อืม
ของแต่ละจังหวัดก็ จังหวัดละ5คนรวม385คนซึ่งคสช.ก็จะต้องจิ้มให้เหลือจังหวัดละ1คนก็จะเป็น17คนนะฮะ
ครับ
จากส่วนกลางเนี่ย11ด้านนะครับและผ่านการประกวดรอบแรกเสร็จแล้วด้านละ50คนรวมเป็น
50อืม
550คสช.จะต้องใส่ครกตามให้เหลือ173ก็เอาไปบวก77ก็ได้เท่ากับ250นะ
อืม
ทีนี้ก็แม่ลูกจันทร์ก็บอกว่าอันนี้ถูกต้องแล้วแหละนะครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ของสปช.ก็คือ1กำหนดกรอบปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่สุดในรอบ700ปีเพื่อให้สังคมไทยกลับคืนสู่ความปรองดองอย่างยั่งยืน
อืม ครับ
2วางกรอบปฏิรูปประเทศ11ด้านเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร
อืม
แล้วก็3ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เหมาะสมทันสมัยทนทานมีอายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องฉีกรัฐธรรมนูญกันบ่อยๆอย่างที่ผ่านมานะฮะแม่ลูกจันทร์ก็บอกว่ายินดีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมีคำสั่งเลิกการตั้ง14
ครับ อืม
นายพลแล้วให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นโต้โผในการที่จะเลือกคนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเอง แม่ลูกจันทร์เชื่อว่ารายชื่อสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ250คนจะคลอดออกมาภายในวัน2วันนี้
ครับ
นะครับ
ฮะ
นั่นก็คือชักธงเชียร์พลเอกประยุทธ์
เชียร์ นี่ผมเห็นด้วยนะ ไอ้ที่บอกยกเลิกไอ้14นายพลนะ
ครับ
ก็แกตั้งไปทำไม14นายพลเห็นชื่อแล้ว คือตั้งให้คนนินทาเปล่าๆ แล้วแกก็มากลับตัวทันมาโอเคยกเลิกไปคือถ้าตั้งนักวิชาการหลากหลายหน่อยก็คนจะไม่นินทาอันนี้พอนายพลก็แหมโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับการ์ตูนเขียนน่ะ
นั่นแหละ ฮะ
หยิบแต่เฉพาะบูมแมลงสีเขียวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียหาย
13ทหารกับ1ตำรวจนะฮะ
เอานี่แหละท่านประยุทธ์เนี่ยตัวผมอยากจะเลือกเลยแต่เพียงแต่สงสัยว่าแกจะจิ้มยังไงแบบแม่ลูกจันวาดเนี่ยจะจิ้มยังไงให้มันครบให้มันได้250แกรู้จักผมว่าไม่รู้จักหมดหรอก
ครับ ครับ เอาลูกเต๋าโยนไหม
โยนอ่ะ
ฮะ โยนลูกเต๋า
หรือว่าจิ้มเหมือนกับไป เล่น ตอนที่ผมเดาข้อสอบตอนเรียนหนังสือ ที่เป็นอัตนัยอ่ะ
โยนดินสอไหม
ปรนัยอ่ะ
ฮะโยนขึ้นมาแล้วก็ปลายดินสอชี้ไปทางข้อไหน
ชี้ตรงไหน ชี้ข้อไหนก็เลือกข้อนั้นเพราะว่าเดาไม่ถูกแล้วนี่
ก็เอาข้อนั้นสิฮะ ฮะ
เดาไม่ถูกแล้วก็เอาข้อไหนอันนี้ก็เหมือนกันเลยผมดูนะหรือว่าต้องเอาประวัติมาแนบแต่ประวัติแนบอ่านกันตาแฉะแหละหรือว่าวิสัยทัศน์อ่ะ
ไม่ได้สิ พอเขากรองมาแล้วนี่เขาสรรหามาแล้วทั้งหมดอ่ะก็ต้องจิ้มให้เหลือ250อันนี้เป็นงานหนักนะอย่าไปว่าพลเอกประยุทธ์
ครับ
เป็นงานหนักมากนะฮะว่า
อืม
คือพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ล็อกนะครับ
อืม
พลเอกประยุทธ์มีที่เลือกเลยไม่ต้องล็อกแล้วตอนนี้
ครับ ฮะ
ถ้าล็อกมันล็อกแต่นู่นแหละสรรหาแต่ว่าอันนี้คือเลือกแล้ว
ครับ ครับ
หน้าที่เลือกถ้าเลือกไม่ดีเป็นไงครับ
เรื่องไม่ดีก็ถูกด่าแหละถูกด่าอยู่แล้ว
โดนด่า
ก็นายกก็เลือกให้ดีก็แล้วกัน
เราจะเลือกยังไงเพราะว่าทุกคนว่าตัวเองดีหมดอ่ะ
นะ ก็ดีหมดแหละแต่ว่าก็นายุทธว่าดีในทัศนะนายุทธผม คนอื่นจะว่าดีทุกคนว่าตัวเองดีหมดเลย
อาจจะต้องเอาใช้วิธีว่าต้องเอาหลากหลายหน่อยใช่ไหมฮะเพราะว่าโอ้โหมันเลือกไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนอย่างดูด้านการเมืองสิฮะ
ใช่ ครับ
โอ้อาจารย์แต่ละคน
ระดับเกจิทั้งนั้น
โอ้โหนี่คือเป็นหมดเลยก็ได้เว้นแต่ว่าถ้าเป็นหมดปุ๊บอาจจะต้องใช้เวลาปฏิรูปประมาณ10
ครับ
ปี
มาเถียงกันนานมากอะ
ทำเถียงกันนานเพราะคนเยอะนี่
โยนเยอะนี่แต่ละคนในประเภทเจ้าตำราทั้งนั้น
ฮะ โอ้โห เลคเชอร์แต่เหมือนตำราเรียนในห้อง
<laughs> ขนาดหนักทั้งนั้นแหละ
ฮะ
นะครับ
อันนี้คือแม่ลูกจันทร์สนับสนุนทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งประเด็นหนึ่ง
ฮะ ครับ ครับ
ก็คือมันมีโพลออกมาครับพี่เทพไทยฮะ
มีการโพล 2-3 วันเนี้ยมีการพูดถึงผลโพล
ครับ ฮะ
นะของสำนักอะไรกรุงเทพโพล
กรุงเทพโพล
ใช่ไหม
ฮะเอ๊ะประเด็นโพลนี่ทำไมมติชนข่าวสดเขาไม่เล่นข่าว
ผมไม่ได้กล่าวดิเพราะว่า
ทำไมอ่ะเพราะอะไรฮะ
มันเสียเปรียบไป
เพราะแพ้เหรอ
เพราะรัฐบาลเพราะพรรคเพื่อไทยคะแนนตก
ฮะ คะแนนตกเหรอ พรรคเพื่อไทยคะแนนตกเลยไม่เล่นข่าว
ไม่กล่าว
เอา
เนี่ยผมมาอ่านคอลัมน์คมคิดคนเขียนเนี่ย
ฮะ
แกพูดถึงเรื่องผลโพล
ครับ
ของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพหรือกรุงเทพโพลเนี่ยเรื่องคะแนนนิยมพรรคการเมืองไทย
ครับ ฮะ
หลังจากภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ครับ
เก็บข้อมูลทั่วประเทศเนี่ย 1,170 คน
ครับ
พบว่า ความนิยมนายอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 24.0 เพิ่มจากปี 57 เนี่ย ร้อยละ 5.6 ในเมื่อเดิม 18.4 แล้วก็พอมาเทียบกับคุณยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยคะแนนนิยมอยู่ที่ 22.3 รูดมาราช
อู้ ครับ รูดเหรอฮะ รูดไม่ใช่รูดธรรมดารูดมหาราชเลย
รูดมาราชเลย รูดเลย
ฮะ
รูดลงมาเหลือ อ้าวก็ 22.3 รองลง 4.5 จากเดิม
ครับ
126 คราวนี้เขาก็ถามต่อว่าหากวันนี้เลือกวันเลือกตั้งจะเลือกพรรคการเมืองใดเนี่ย
ฮะ
ก็บอกว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะก็เพิ่มขึ้นนะมากขึ้นแต่ว่าเลยคนก็ต้องถามแล้วก็มีถามว่าอยากให้รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมีการทำงานเท่าไหร่ร้อยละ 66.4 เนี่ยอยากให้ทำงานจนกว่าประเทศจะเรียบร้อย แล้วก็เลย
อาจจะมากกว่า1 ปี
มาจะมา1 ปีแล้วก็ความนิยมพรรคการเมืองความนิยมของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ฮะ ครับ
สูงขึ้นมาก
เอา
สูงไง
ฮะ
เลยทำให้เป็นที่มาของคอลัมน์ของอะไรนะที่บอกให้ตั้งพรรคการเมืองเนี่ย
คอลัมน์ กล้าได้กล้าเสียสายล่อฟ้า
ก็ได้กล้าเสีย ในคุณดูที่คุณ
เนี่ย สายล่อฟ้านี่นะครับ
อ่านให้ฟังหน่อยว่าแกว่ายังไง
สายล่อฟ้าเดี๋ยวชูให้ดูเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นจอให้ก็ได้นะฮะสายล่อฟ้าเนี่ยนะครับ เขียนว่าพรรคที่3ทางเลือกใหม่ของคนไทย
สายลอกฟ้านี่ไม่ใช่พวกผมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าสิริโชคโสภา
ฮะไม่ใช่ชวนนท์ฮะ
ชวนนท์อินทรกุมารสุรเทพไทยเสนพงษ์นะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เป็นนามปากกา
อันนี้นามปากกา
ของนักเขียนคอลัมนิสต์สังกัดไทยรัฐคนหนึ่ง
นามปากกา ของพี่
ซึ่งคุณเบิ้มก็รู้จักอยู่
รู้จักครับรู้จักฮะรู้จักดีครับ
ครับ
ก็ไปเอาผลโพลของกรุงเทพโพลนี่แหละนะฮะ มาก็ไล่เทียบเคียงให้เห็นว่าความนิยมนะฮะของคุณอภิสิทธิ์เท่าไหร่ความนิยมคุณยิ่งลักษณ์เท่าไหร่แล้วความนิยมของพลเอกประยุทธ์เท่าไหร่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็เปรียบเทียบกันว่าพรรคยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทย
ฮะ
22.3 ลดลง 4.5 ใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
ของประชาธิปัตย์นะครับ 24.0 เพิ่มขึ้น
อืม
5.6 นะฮะ
อืม
สายล่อฟ้าก็เลยไปหยิบเอา เปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่
ที่ฮะ ที่ยังไม่เลือกใคร
ที่ยังไม่เลือกใคร
ยังไม่ตัดสินอีกนะ
นะฮะเพราะว่าของยิ่งลักษณ์22 ใช่ไหมฮะ
ครับ
ของคุณอภิสิทธิ์ 24 ก็รวมกันเป็น
นะ
46 นะฮะตัวเลขกลมๆนะฮะ
ครับ
46 แล้วมันยังเหลืออีก
เหลืออีก50กว่า
54
54
54 อาจจะมีพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคชาติไทยพัฒนาอะไรยังไม่รู้ว่าอนาคตคุณบรรหารจะยังอยู่หรือเปล่านะชาติพัฒนาก็คงจะยุบไปแล้ว
ครับ ฮะ
นี่สายล่อฟ้าก็เลยมองว่าคะแนนที่เหลือเหล่านี้แหละ
ครับ
มันจะเป็นโอกาสของพรรคทางเลือกพรรคที่ 3นะฮะแต่มีข้อแม้นะ
สักที่สาม คือแก ครับ
พรรคทางเลือกพรรคที่3เนี่ยแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องเป็นพรรคที่เน้นเรื่องการปฏิรูปการเมือง
ครับ
ให้มันสอดคล้องกับสปช.นี่
คือคุณไม่ต้องห่วงเลยนะหลังจากนี้ปั๊บเนี่ยนะทุกพรรค เสนอแนวนโยบายปฏิรูปหมด พรรคการเมืองเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยล่ะ
ปรับตัวเร็วเหรอปรับตัวเร็วเหรอ
มันเปลี่ยนปรับเร็ว พอยุคเก้ายุคสังคมนิยมก็สังคมนิยมเป็นไปได้ปรับประชานิยมก็ประชานิยมก็เอาประชานิยมอีกพอปฏิรูปก็ยุคสังคมปฏิรูปก็ปฏิรูปอย่างเดียว
ฮะ ครับ เอาด้วยกัน ปฏิรูปอย่างเดียว เหรอฮะ
เนี่ยสายละคว้าก็บอกถ้าดูตัวเลขความนิยมของพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคไม่แตกต่างกันมากนัก
ครับ
เช่นนี้ก็ยังมีช่องว่างอีกไม่น้อยที่ประชาชนยังไม่ได้แสดงความพึงพอใจพรรคการเมืองใด
ฮะ
ดังนั้นจึงเป็นโอกาสของพรรคการเมืองใหม่หากมีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเป็นพรรคที่3 ซึ่งอยู่ที่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคและตัวบุคคลที่จะเข้ามาเป็นพรรคการเมืองที่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์เพื่อไทยเท่านั้น
ครับ ฮะ ครับ
อย่างไรก็ดีการปฏิรูปด้านการเมืองจะคลอดออกมานั้นจะต้องเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นมาได้
ครับ
หมายความว่าคงไม่มีพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคเท่านั้นฉะนั้นถ้ามีพรรคการเมืองใหม่และก็ใช้แนวทางปฏิรูปเป็นการขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนทัศนคติของประชาชนเสียใหม่ พรรคทางเลือกใหม่ก็มีโอกาสเกิดทางการเมืองได้ก็เอาดิก็ลองดู
พรรคทางเลือกใหม่ไม่ใช่พรรคการเมืองใหม่นะ
พรรคทางเลือกใหม่
พรรคการเมืองใหม่มีแล้วนะ
มีแล้ว
มีแล้วไปแล้ว
จบไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ทีนี้เป็นพรรคทางเลือก
พรรคทางเลือกใหม่เอาชื่อไปเลยพรรคทางเลือกใหม่ไปเลย
<laughs>
เอาดิ
พรรคปฏิรูปได้ไหม
ก็ได้พรรคปฏิรูปพรรคปฏิรูปนี่เป็นพรรคนักศึกษาในรามสมัยนู้นนะพรรคปฏิรูป
อ๋อฮะ พรรคปฏิรูปโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรค
มาตั้งเลย
เนวินชิดชอบเลขาธิการพรรค
ครับ คือผมเกรงว่า คือมันแปลกมากนะการเมืองไทยเนี่ยพอหลังจากการปฏิวัติเนี่ยนะ
ครับ
คนก็จะคิดถึงพรรคที่สาม คุณเพิ่มดู ตั้งแต่ยุคเอาตั้งแต่ยุค ไหนเอา22ปี2522 พลเอกเกรียงศักดิ์ตั้งพรรคชาติประชาธิปไตย
ฮะ ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
พอหลังจากนั้นยุครสช.พรรคสามัคคีธรรมไหม
ครับ
สามัคคีธรรมตั้งขึ้นมาเป็นพรรคทหาร
สามัคคีธรรม ฮะ
พอยุคหลังจากปฏิวัติ กันยา
ครับ
49นะก็พรรค เพื่อแผ่นดิน
พรรคเพื่อแผ่นดิน
นะใช่ไหม
ฮะ
รวมแล้วก็พอมายุคนี้ปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยนี่มาแล้ว
พรรคปฏิรูปพรรคปฏิรูปแห่งชาติ
พรรคปฏิรูป กำลังจะคิดพรรคปฏิรูปแห่งชาติ
คือเวลาตั้งพรรคที่3มาคนก็วิเคราะห์กันว่านี่คือพรรคทหาร
ครับ
พรรคสีเขียว
พรรคสีเขียว
เพราะเขาต้องการที่จะ ลดกำลังของพรรคการเมืองที่อยู่ในขั้วเก่า
ครับ
ให้อ่อนแอลง แล้วก็เอาพรรคที่3เนี่ยขึ้นมาแม้ไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียว
ครับ
ก็ตามแต่ว่าเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือผสม
ครับ คือพรรคทหารเนี่ยผมบอกคุณเบิ้มเลยนะที่ผมตามการเมืองนะ
ครับ ฮะ
ตั้งพรรคการเมืองเจ๊งทุกราย นายทหารคนไหนบ้างประสบความสำเร็จทางการเมืองผมไม่เห็น
ฮะไม่ต้องบอกผมก็ได้ฮะผมก็เห็นอยู่ว่าเจ๊งไง
เห็นอยู่เนี่ยนักการเมืองมันไม่ใช่ทหาร
ฮะ
นักการทหารเนี่ยพอสั่งซ้ายหันฝาหันเนี่ยมันหันสาม
ครับ
ฝาหันมันหัน10 รอบเลย
ใช่
คุณไปสั่งนักการเมืองนี่
ฮะ
นอกจากมันไม่หันมันจะถามอีกสั่งทำไมมึงสั่งทำไมวะ <laughs> มันจะถามอย่างนั้นอีกนะจะบอกให้
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ฮะถึงเวลาเขาขอตังค์นะฮะเอาไปทำป้ายเอาไปเติมน้ำมันรถใช่ไหมฮะออกหาเสียง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่มี
ครับไม่มี
หาเอง
ครับ
เอาแล้วมันจะรอดไหม
จะรอดไหม
แต่ผมรู้มาลึกๆนะ
ครับ
ว่าเขามีนายทุนอยู่นะ
มีนายทุนใช่ไหม
มีจริงๆนะเพราะว่าสายล่อฟ้าคงไม่เขียนขึ้นมาลอยๆหรอก
ครับ
สายล่อฟ้าคงรู้แต่ว่าไม่เขียนว่าพรรคที่3คือพรรคทหาร แต่ว่าผมว่ามีจริงมันก็จะเหมือนทุกครั้งหลังการปฏิวัติ
ครับ
ก็จะมีพรรคที่3ขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็คือเจ๊งอย่างที่พี่เทพไทยว่า
เจ๊งอะ เอวังก็มีด้วยประการนี้
ฮะ
ทั้งนั้นเลยโอ้เวลาหมดแล้วนี่ก็หมุนไล่เราอยู่แล้ว
นั่นแหละ อ้าวทำไมล่ะฮะ
ผมเวลาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอฮะ
แป๊บเดียวหมดเลย
โอ้โห
มีคอลัมน์อีกเยอะแยะเลยนะครับอ่านไม่หมดแล้วก็ฝากไปอ่านก็คือคอลัมน์ในไทยโพสต์
ครับ ครับ
เขียนโดยคุณถวิลไพรสนฝากคสช.ช่วยปฏิรูปอัยการ
อ่า ฮะ
โดยไม่ให้เป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจอีกต่อไปปฏิรูปด้วย
ครับ
นี่ก็ไปอ่านยาวมากผมก็อ่านไม่หมดท่านถวิลไพรสนเขียน
แม่มีรัดดวงว่าจะถามอยู่รัดดวง
นะครับ ฮะ
รัดดวงคืออะไรรัดดวง
รัดดวงคือรัดดวงก็คือริษดวงอะ รัดดวงภาษาปากใต้เรียกว่ารัดดวง
อ๋อ ฮะ เนี่ยพูดน้ำแข็งในหน้าสี่มติชนนี่เขาบอกว่ามาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางไม่ถูกรัดดวง
ครับ อ๋อไม่ถูกรัดดวงก็ไม่ถูกไม่ถูกรสนิยม
เหรอ
ไม่ถูกรัดดวงแม่คนเขียนน่าจะเป็นคนใต้มั้งเนี่ย
<laughs> ก็คงจะเป็นคนใต้แหละพูดน้ำแข็งผมรู้จักดี
อ๋อเป็นคนใต้อ๋อ
นะฮะ
แล้วก็มี การ์ตูนไม่ต้องอ่านแล้วเยอะมากไม่ต้องไปหาอ่านเอาเองกันหมดเวลาหมดแล้วก็ไล่แล้วนะครับโอเคครับลาแค่นี้พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
การ์ตูน ฮะ ครับ ฮะ ครับผมสวัสดีครับ